หน้าที่และถือใจของเมตูมาหอดแล้วเดี๋ยววันนี้ตื่นเต้นได้แล้ว <laughs> ถ้าไหนบุญหัวควรมีตู้กันมีตู้ปล่อยตู้เราพี่น้องให้ลุ้นน้ำกัน ให้ก็ให้วันนี้เราคอยนี่ บ่ขี่สร้างสิมันนะ
บ่กล้า บ่กล้าดอกจ้ะ
ย่านลุงเลียงลุงเลียงขึ้นดองดองแดงขึ้นสมซื่อแล้วเนาะ มันมีกุ้งพร้อมที่แท้มันซื้ออยู่ของเพิ่นมันว่า กุ้งบ่เต้นก็ต้องเต้นเองนะเฮาเนาะ แม่นไฟแล้วซิมเบิ่งก่อนหมู่
เด้อ
เบาหน่อยอย่าเขียดเด้อเบานายเอ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับ
พา น้องหมิวสิพาไปเที่ยว
วันนี้ให้น้องหมิวเป็นไก่น้ำเที่ยวพอดีว่าสิพากันไปเที่ยวไอ้สกายวอล์คครับพี่น้องเพราะว่าเบิ่งแล้วผู้ใดมาเชียงคานบ่ได้ไปเที่ยวสกายวอล์คก็ถือว่า ซ้ำบ่มาเพิ่นว่าก็เลยสิพาแม่ตู้ไปเที่ยวเล่าบ่ท่านเคยเห็นพี่รุ่นบ่เคยเห็นคือกันล่ะว่าได้ยินแต่เห็นแม่น้องไผเคย นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งทีหนึงก็เลยอยากไปเห็นกับตานะป้าเฮาไปนำกันครับ
เดินทางเด้อจ้ะสวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
นี่ไก่น้ำเที่ยวอีกคนหนึง
สิพาลุงรุ่นกับประตูไปสกายวอล์กจ้ะแม่น้องไผ่ก็ไป สองรอบแล้วล่ะ
เจ้
จ้ะ
สิพาไปอีกว่าเจ้
แม่นไปพี่น้องไปเที่ยวสกายวอล์กนำกันจ้ะ
ไป เฮา เราเบิ่งแม่ตู้สิกล้าย่างบ่เจ้าเล่าบ่ตะโสกันซื่อๆเราก็สั่นแล้วแม่
ถ้ารุ่นว่าประตูสิเป็นจั่งใด
เนาะ
<laughs> ไปย่างกระจกพี่น้องไป
ไปเดินทางครับ
เรียกงานเนาะ
ไปพี่น้อง
ว่าซั่น
แม่นไปเที่ยวอยากไปเห็นนั่น
พยายามเดิน
อยากไปใช้
เห็นนี่เนาะแม่เนาะ
ทางจ้ะ
ก็ไป
แม่น
อันเฮ็ดเนี่ยเอาแต่อารมณ์ซื่อๆ
ยาดีใจ ยาดีใจได้ออก
ออกข้างนอก
ยายัง
เที่ยว
มา
แต่ว่ามื้อนี้ฝนอาจสิตกเบิ่งทรงแล้ว
พี่น้องออกบ้านฝนกระตกจ้ะ
ออกมา
ฝนตีทางเชียงคานเด้อจ้ะนี่
ท่านไปไสมาฮอดไสแล้วฝนตกลัดแล้ว
เนี่ย หากเขาเขียนงานแบบนี้เนี่ย
ยังฮอดแล้วจ้ะ ลุงรุ่นหาหม่องจอดรถ
จอดแถวนี้ติ
เลี้ยวซ้ายไปก็ได้นี่
เดี๋ยวเถอะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายก็ไปนำเขาคุณเขาก็ไปนี่
เลี้ยวซ้ายไปจอดทางพี่แล้วเฮา
มีผู้บริการอยู่พวก แม่ค้าแม่ขายเขา
พายามาเที่ยวจ้ะ โพดนะ
มายาสิบ่ขึ้นไปติ
ยา
บ
ลง่ได้บ่น้องเหมียวจับเอายาแน่
เอามากระเท่าให้ยาดู
เอาไม้กันเต้าให้ยาอยู่หลังรถอ่ะ
จุดขายตั๋ว
คนละค่าใดจ้ะ
60 บาท
10
กี่ท่านคะ
4จ้ะ
240
240
ปางช้างอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ด้านล่างค่ะ เข้าด้วยไหมคะซื้อจากที่นี่20 บาท คนละ20
โอ้นี่บ่
เออ
โอ้
คนขับรถถึง
ไหนรองเท้าพร้อมรองเท้าไปใส่
สวมทับรองเท้าเฮาเนี่ย
โอ้สวมทับ
อันนี้ของลุงรุ่น แล้วก็ถือให้ก็ได้ปะ
ไป
น้องมิ้วเอาหยัง
ก่อนสิขึ้นไปเพิ่นว่าบ่มีน้ำกินทางเทิงก็ต้องหาน้ำกินไปนำกันคอแห้งกันความกดดันครับ ข้างเทิงสิบ่มีแนวขาย
ได้เลยค่ะ
นี่ครับ
ได้เลยค่ะไอที
ซื้อน้ำอยู่น้ำกินขึ้นไป ไปขึ้นไปเฮา รถสองแถว ฮะพร้อมแล้วพี่น้อง
คนที่แลนขึ้นเทิง
หน้าที่และถือใจของเมตูมาฮอดแล้วเดี๋ยววันนี้ตื่นเต้นได้แล้ว
โอ้ย ว่าผู้ใดก็ว่ามันสูงข่อยก็ตื่นเต้นอยู่ล่ะวัยรุ่นจังจะไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ
แม่น เอา
ย่าเราก็อยากพามาเที่ยวเราบ่ขึ้นเราได้มาเบิ่งเทื่อหนึงแล้วย่า
เอา รุ่นน้ำเมตู่มื้อนี้เราสิกล้ายางบ่ฮู้นี่ยางตอดเอาเพียงเด็กน้อยยางบ่เป็นก็ตกใจอยู่เด้อ โอ้ทางบ่คดมางอมีพี่น้องเอ้ย
ทางนั้น
ทางมางอกมาแงก
ทางหลัง
พูด ลงทางล่าง
สวนยางแล้วเจ้า
ไปฮอดแล้ว
เดินตามซุ้มเลยนะคะเข้าตามซุ้มเลยค่ะ
เข้าไปตามซุ่มเลยพี่
ค่ะ
ไปเอา หน้าที่เลยถือใจพี่น้องตื่นเต้น ฮอดแล้วทางเข้า
เขาซุ่มจ้ะแต่แม่น้องไผมาบ่ทันมีเด้เนี่ย
บัดนี้มันมีซุ่มพร้อมบ่ติ
แม่น
ไป
มาเด้อจ้ะมาเที่ยวสกายวอล์ก
หยิบคนละสองต้นเลยจ้า ไหว้พระใหญ่แล้วค่อยเดินสกายวอล์กก็ได้นะจ้า หยิบเลยจ้าหยิบละคนละสองต้นเลยจ้า รับต้นบักเบงขอพรองค์พระใหญ่จ้า ตามกำลังศรัทธาเลยจ้า หยิบเลยจ้าหยิบคน
ไปขอพร พระใหญ่ครับไปตรงนี้ขึ้นไปไป
ข่อยเอาใส่ให้เจ้าเลยบ่
เอาสาธุนำสาธุ มาเที่ยวไปเอ้า มาแต่ไสครับนี่
ร้อยเอ็ดครับ
มาตลอดจ้า
โอ้นี่สารคามนี่ร้อยเอ็ดอยู่แถวบ้านได้เนาะครับอนุญาตครับ
อยู่ไกลกันครับแค้นใหญ่
ฮะ
ตำบลแค้นใหญ่
เทียนใหญ่จ้า
แค่นใหญ่แค่นไตแค่นเนียนบ่
บ่ครับตำบลแค้นใหญ่
โหแค่นใหญ่ โอ้แค่นใหญ่
อำเภอเมืองครับ
แค้นใหญ่กองยาว
ครับโอ้แค่นใหญ่คนใจกองเงา
พวก
แม่น
เจ้าทางไหนก่อน
คนใจแค้นใหญ่
อยู่อำเภอวาปีครับตำบลเสือโกก
โอ้
แถวหนอง
สาร
ใกล้ๆกัน
ทุ่งโคก
คาม
กับสีโคกเชียงไค
ตำบล อำเภอศรีสมเด็จครับใกล้ๆกันเหรอเนาะ
โอ้ใกล้ๆกันเหรอคะ
ครับ
มาจากเทียไปพอ
ว่ากันละ
ยังครับมันก็จะมาฮอดนี่ตื่นเต้นอยู่นี่ละ ไปเฮาไปเข้าไปเที่ยว
จังว่า ไป
จ้า
เข้าไปย่างลองมึง
ของตามาคือกัน
มื้อนี้ไปเลยรอบนึงแล้ว
ครับมันก็จะมาคือกันเนาะ
มื้อนี้โค้งแล้วย่างเข้าไปแล้ว
โค้งโอ้เขาออกมาแล้วบ่
จะออกมาแล้ว
จ้าเมียบ้านก่อนเด้อพอเด้อ
โอ้ ครับเดี๋ยวเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ
สาธุขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
จังซี่ติแหม
โอ้แล้วมีตัว
ป้านวิว มาเบิ่ง
เป็นเอเมตู่
เพิ่นให้จับ
วัวก็อย่าไปดูข้าง
เพิ่นให้จับ
ข้างล่าง
ฟังไก่น้ำเที่ยว
เพิ่นให้จับว่าน้องมิว
ฟังไก่น้ำเที่ยวว่าห้ามมองดูข้างล่าง
โอ้ย
โอ้ยเมตู่
มันบ่อยากมา
แม่น้ำเหือง
อืม
กันฟังไทยฟังลาว
นี่ โอ้
ฟังนั้นเป็นฟังลาว
ทางพุ่นเป็นทางสปป.ลาวที่ทาง
ทางนี้เป็นไทย
โอ้ ไปพี่น้อง พุ่นก็จอกมากคือกัน
อย่างแห้งไรอย่างแห้งไร
เมตู่ที่ยองเอา เพิ่นว่าไว้เหลียวลงข้างล่างซั่นไก่น้ำเที่ยวหมิวว่า
โอ้
ทางนั้นฟังลาวมันบ่เหลียวเห็นอยู่นี่
เห็นไหมสามแยกนี่เพิ่นว่าฟังลาวป่ะนะ
เนี่ย
เนี่ยตรงสามแยกขึ้นไป
โอ้ เดี๋ยวซุ่มไปเบิ่งดู
ตรง
เอาแล้วเมตู่ คอยตูดไป ก็เจ้ายางย่อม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 เยอะเลยเมตู่
คอยไปสิ
แต่หนูมากับอา
ถ้าไหนเบิ่งหัวขวดมีตู่เคยมีตู่คอยตูดเราพี่น้องให้ลุ้นน้ำกันขอกำลัง ใจเจี้ยใจทรงเด้อ FC สมองสมบัติแล้วครับ
เดินเร็วๆนะ
แม่น้องไฟก็จับ
บ่กล้าก้าวเด้อพี่น้อง
อย่าเบิ่งทางลุ่ม
นั่นดูฟังไก่น้ำเที่ยว อย่าเลี้ยวลงข้างล่างกันแปลเป็นไทย
มีว่ากล้องถ่ายรูปนะ
โอ้
เอาอย่า
ไป
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมีตู้
เดี๋ยวฝ่าไทยหนูมิวฝ่าไทย ป้าบอกไปพุ่น
ความดันเกิดขึ้นแล้วครับ โอ้
ไป
เอา
ประตูที่ไปพี่
โอ้ ไห้ก็ไห้มานี่เราคอยนี่ โอ้ยไป มา โอ้ยแต่ข่อยก็คือกันละพี่น้องเอ้ยข่อยก็ชนสั้นคือกันละ
เอาซับขึ้นมา เอาซับขึ้นมานะ
โอ้ยบอกว่าเมตู่ก็ตื่นคือกันละครับยานคือกัน ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
แม่นครับ
อยู่จีนอยู่ใต้กว่ากาวไปแล้วแก้วแตกนะเป็นแบบนี้
โอ้ คันแม่นมวยกับมวย
เบิ่งพุ่นประตู
มวยยกขาครับคันแม่นมวยกับมวยยกขาคือเฟียเสียกนะเพิ่นว่า เมตู่มา
เบิ่งทาง
เบิ่งทางเทิงจะเหลียวลงทางล่างคันเหลียวลงทางล่างมันวิ่นมันว่าไก่หมิว
กันว่าอยากขึ้นก็ยากมาเบิ่ง
พี่น้องเพิ่นกำลังหาปลาอยู่
ไว้บ่ได้พี่น้องหาปลาเบิ่งทางไปอย่างเดียว
ไป <laughs> เฟียฟังว่ากันแม่นนั่นก็แม่นเฟียฟัง กันแม่นมวยก็แม่นเฟียเสียกล่ะครับ
จะถ่ายรูปอยู่เด้อตัว
โอ้ย
ตายเฮ็ดเลยตายตาย
ไม่ค่อยอีห้าวิดีโอ
เอาถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้ทุกคน
โอ้เดี๋ยวไปรุ่นถ่ายรูปให้ครับทีมงานก็ได้ครับ
มานี่เอา
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
มาแต่ใส่
เมตู่เฟียเสียกเลยพี่น้องโอ้ยเถ่าเอ้ย ไปไปไป พระเจ้าเฮ็ดมาตรฐานรับน้ำหนักได้เครื่องตันผลต่อแผ่นนะเฮาแค่50กิโล30กิโลนี่ก็มีเนาะ โอ้
ย้ายไปนะ
ใหญ่ใหญ่สิเป็นลมนะติ โอ้บ่ว่าเนาะ คนเฮาบ่เคยมาแล้วตื่นเต้นเนี่ยธรรมดาเนาะควบกดดันพี่น้อง
โอ้ยเอาฟังนี้ก็พอ
กำลังเซลฟี่กัน
สอง
จะได้ขอกำลังแรงใจนี่เด้อที่สมองสมบัติแล้วครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานหน่อยๆ
ขนาดแม่น้องไปเคยมาเราก็ยัง
ตื่นเต้นอยู่
วิวแม่
เมตูเมตูเฮียฟอดอยู่มื้อนี้โอ้โอ้โอ้ บอยลมจับเพิ่นละ
บรรยากาศ
บรรยากาศรอบข้างภูเขา ข้างหน้าก็เป็นพระใหญ่ เป็นยังไงแม่ตัว สิส่งไล่ไปลูกเบิ่งติ เบิ่งตอนเจ้าของกันโอ้
ไปอ้างโมกัน
ขาวิด
มาแล้ว
ขาวิดดินเหมือนเหล้าสั่นหน้าเลี้ยงหน้าเตือตาตายเพิ่นว่าเพิ่นว่าตื่นเต้นเนาะโอ้ยเจ้าพี่รุ่นยังสั่นอยู่
สั่นด้วยกัน
โอ้ยสาธุพี่น้อง พระองค์ไง ไปเฮา เอาโฮมเอาน้ำเอาเสบียง แม่นก็เจ้ามาเที่ยวคือกันแล้วกับเฮาเนาะมิวเนาะ โอ้ยเดี๋ยวมีตู้ข่อยซ่องมึงหนีบาทก่อน โอ้ สั้นจริงๆเลยทาง ที่แท้จริง จริงเลยพี่น้องเอ้ยหุบเขา โอ้ยสั่งว่าปลูกยางได้ถึงนี่ทางพุ่นเนาะ พุ่นไหมพุ่นไหม พุ่นไหม โอ้กว่าจะมาเที่ยวขึ้นเที่ยวล่องอยู่บ่ไหวไปพุ่นบ่เนาะ พุ่นภูเขา โธ่ ไป กลับยังครับนี่ไปกลับทางเฮา
กลับแล้ว
ครับผม
เอาอ่านถ้าหายไปได้
เตรียมทางกลับแล้วครับวันนี้ เที่ยวกันกลับน้ำกันแล้วครับวันนี้
พี่น้องทางปากไล่จ้ะเดินถามมาเที่ยว
เที่ยว ทางฝั่งไทยเนาะฝ่ายอีเมียงนองครับ ฝ่ายไทยชิดๆกัน ลงหน่อยเดียว ผมว่า เที่ยวปางช้าง เที่ยวเด้อ FC สมองสุบอนครับมาเที่ยวเชียงคานครับนี่บอนท่องเที่ยวหลายครับ ลงมาบอนสีก็โอเคอยู่เด้เนาะ ไปบางหันเนี่ยโอ้ยเฮียปวดพี่น้องเอ้ยบินหน่อยไป
ตั๋วที่ซื้อมาจะเป็นตั๋วเข้าชมสถานที่อย่างเดียวนะคะ เดินเที่ยวถ่ายรูปได้ทุกจุดค่ะ ส่วนตั๋วขาวที่เราแลกให้นี้ อันนี้จะเป็นส่วนลดกิจกรรมค่ะ เผื่อสนใจอยากนั่งช้างชมการแสดงของช้างสนุกขับ ATV นะคะ สนใจกิจกรรมไหนก็ซื้อเพิ่มได้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าอยากนั่งช้างปกติท่านละ200ค่ะ ก็จะเหลือท่านละ150 บาท
โอ้ยแต่เห็นไกลๆก็ย้านแล้ว
ถ้าสนใจป้อนอาหารน้องช้างอาหารปลาอาหารกระต่ายล่ะคะ
ไปดูก่อนนะครับ
ป้อนได้นะคะ
โอ้สร้างมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อยู่บ่ตื่นเต้นคือไปทางพุ่นที่บัดนี้ทางนี้ก็ยังว่าโอเคอยู่ เฮาอยู่ไกลๆก็ได้อยู่เนาะนี่ มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับ โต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  พอได้ FC สมองสุบอนแล้วครับมาเที่ยวเชียงคานครับ หลังจากลง จากมาสกายวอล์กลงมาก็ลงมาเที่ยวปางช้างเผือกเชียงคานครับนี่ อ๋อเอาโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโอ้นี่นอนอีหลีครับนี่ โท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  สุดยอดหูครับหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นเชียงหรือว่าหูเนาะบ้านอิสานบ้านเฮา โอ้ย ตัวใหญ่ๆงามๆตัวนี้สิได้จักปีแล้วครับตัวนี้
3 ปีครับ
3 ปีโอ้ขนาด3 ปี
ตัวนี้ 7 ปีครับ
ตัวนี้7 ปี สุดยอด ตัวกลาง6 ปี16 17 ปี เอา
เอาให้กินได้ไหม
ขอบเอ้ยเพิ่นไปกับเพิ่นนี่ก็ได้เอา
จับไปปลาจับไปปลาอยู่
ไป ว่าเป็นหยัง เอาถือว่าได้เป็นสิริมงคลกับไอ้ตัวเอง
เอายายเอาสั่งเอาให้เด้อ
แม่น
กิน
สิได้เป็นสิริมงคลกับเจ้าของ
เอายายเอากิน
กับตัวเอง อ๋อ นี่ครับ
เอาอีกได้บ่
ได้ตัวทางพุ่นว่ากล้าเข้าไปใกล้
บ่กล้า
เดี๋ยว
ยาย
เออ
ดีไม่แห้งเด้อ
ตัวสุดท้ายตั้งท้อง เอาตัวนี้หน่อยเอาดีคือว่าตัวนี้หน่อยนี่เนี่ย
เนี่ยไปกินยุ่น
โอ้พุ่นตัวสุดท้ายพุ่นเดียว
บ่กล้าไป
หัวย่าน โอ้น้องมิวก่อน นี่นะครับ มิวอย่าอยู่ไกลเด้อมิวเด้อ เอาแขนอยู่แขนนี้เอาโยงห่างนะ บ่ขี่สร้างสิมันนะ
บ่กล้า บ่กล้าดอกจ้ะ
ย่าน <laughs> บ่ทันกล้าเด้อครับ ไปกลับแล้วครับ ครับสวัสดีครับ โอ้เจียมเลยพี่น้องนี่ ลูกมีตู้กับลูกมีรุ่นครับคือว่าเดี๋ยวมาเที่ยวเชียงคานมาเที่ยวปางสร้างเนาะมาสกายวอล์กเอา
ไม่สนใจนั่งช้างเหรอคะ
โอ้ยยายย่าน
โอ้ย่านครับ
ก็เป็นตาย้านด้วยจ้า
แม่นแล้วผู้อยู่น้ำเนาะมันตื่นเต้น
ประตูเอาข้าวปุ้นฮ้อนมา
ตำเสียบคักเพิ่นว่า
จ้ะ
เสียบคักเสียบแน่
เอาสามจานจ้ะเอาตำดองแดงนะ
เบ้ อ
จ้ะให้กิบ
ตำจังได๋ไอ้หมิวเดี๋ยวผู้หนึงเดี๋ยวโทษสั่งเองคนนั้น
ตำดองแดง
ตำดองแดงจานนึง ขอบคุณฮ้อนอีกจานนึงเด้อจ้ะ
เป็นซีเนาะจ้ะ
ครับ อาจจะเป็นที่แรกที่ได้มากินข้าวปุ้นฮ้อนครับทางเมืองเชียงคาน
น้องน้ำนี่
อันนี้ดองแดง
จ้ะ
ต้องสะบัดสะบัดจังซี่บ่ครับ
จ้ะ ค่ะเส้นไปอีก
อ๋อคอนเซ็ปต์ก็คือต้องยาวเลยปล่อยยาวเลย
จ้ะ
อ้าวเริ่มฟูเริ่มเดือดแล้วครับ กำลังลงเลียงลงเลียงขึ้นดองดองดองแดงคือสมชื่อแล้วเนาะ ได้ยินแต่แม่น้องไผว่าโอ้ไปทางเชียงคานทางพี่ก็ต้องกินตำ ดองแดงหรือว่าข้าวปุ้นฮ้อนเพิ่นว่า
แล้วก็ตัก
บ่ ต้องบองเต็มไปคือแมงบ่งน้อยเนาะ <laughs>
มันขาด
นี่
ร้านส้มตำกุ้งเต้นจ้ะ
ร้านส้มตำกุ้งเต้น ตำเสียบคักเสียบแหน่เพิ่นว่า
จ้ะ
เสียบบ่เสียบก็ต้อง
ลอง
รออีกจักหน่อยครับเดี๋ยวก็ดิ สิให้คำตอบกับ FC แต่ว่าผู้ใดมาเที่ยวสกายวอล์กแล้วก็ลองแวะมาซิมากินเบิ่งเด้อครับนี่
เจ้าของ
นี่
ปานได้อยู่จ้ะ แมงวันไล่เด้อจ้ะ
แม่นธรรมดาล่ะ
มันอากาศร้อน
โอ้เป็นตาสดจี๊ดจ๊าดดีเนาะ
แซ่บจ้ะ
มั่นใจบ่ต้องซิมก็ได้เห็นบ่ครับ
แซ่บ
แซ่บคือเก่า แซ่บคักแซ่บแน่คือเพิ่นว่าล่ะ
จ้ะ
ตอนแรกก็ว่าเอ๊ะกุ้งเต้นนี่มันสิตำได้เนาะบ่คือดอกมันมีกุ้งพร้อมที่แท้มันซื้ออยู่ของเพิ่นเพิ่นว่า
คือเจ้าของร้านจ้ะ
อ๋อ
อิหยังก่อนนี่
อันนี้ตำดองแดงจ้ะ
ตำดองแดงนี่พร้อม กุ้งเต้น กุ้งบ่เต้นก็ต้องเต้นเองล่ะเฮาเนาะ
มาเด้อจ้ะ มื้อนี้เราสิได้ซิมเบิ่ง
นี่ แม่นไฟแล้วซิมเบิ่งก่อนหมู่
ปกติสิกินนั่นอยู่ร้านบ่าวนายมื้อนี้ขอนอกใจจักมื้อเด้อ
บ่าวนายอย่าเครียดเด้อบ่าวนายเอ้ย
มื้อนี้ขอนอกใจจักมื้อจ้ะ
ลงจากสกายวอล์กแล้วเหี่ยฟดนั่นเด้
มื้อนี้เฮามากินอยู่สกายวอล์กเลยจ้ะ
อยากกินแบบเผ็ดๆจี๊ดจ๊าดเนอะคือสิสวงซั่นเด้คือสิเมตู้คือสิหายวินเซาวินไปแล้วเมตู้
ข้าวปุ้นฮ้อน ส้มตำ เจ้าแล้วเด้อจ้ะผู้ใดมาเที่ยวสกายวอล์กร้านเพิ่นก็สิอยู่นี่เลยจ้ะ
เด้ ลงมาอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะลงจากสกายวอล์ก
แม่น
แม่น
ผู้ใดหิวก็แวะมาได้จ้ะนี่
แม่น
ซิมแม่ประตู เดี๋ยวจังกินข้าวปุ้นฮ้อน กิน
โอ้ข้าวปุ้นฮ้อนต่างหากเด้อ
ตำก่อนจ้ะ ข้าวปุ้นฮ้อนต่างหากเด้
อืม
ยำนี่ตัวมา ตำดองแดงบัดที่เพิ่นเอิ้น
โอ้น้ำลายแตกนำพู้นแหล้ว
เด้อน้องแพร น้องแพรมัก
โอ้ยคิดฮ อดลูก
กินฮอดลูก
คิดฮอดลูกสาวทำงานก่อนนี่ล่ะจั่งมากินเดี๋ยวสิพามาเที่ยวดอก
แซ่บ
โอเคผ่านอยู่แม่ตู้ เอารอหยังอีกอันหนึ่งก่อข้าวปุ้นฮ้อนบ่
ข้าวปุ้นฮ้อนจ้ะ
นี่ข้าวปุ้นฮ้อนครับนี่ สีสวยๆงามๆ บีบปุ๊บได้กินปั๊บ หากินยากครับแถวสารคามบ่มีดอกแถวร้อยเอ็ดก็ได้ มีต้องเป็นเชียงคานทางพี่ล่ะครับทางเลย จั่งสิมีกิน เป็นประเพณีของเพิ่นครับ โอ้ขึ้นแล้วพร้อมตักแล้วครับนี่ โธ่
ก็ต้องหา
นี่ละของแท้โอ้ยขายดีจนกระต้องขาดเนาะลองเบิ่งแล้วลองเบิ่งบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง กว่าคือสิ กระต้องสิขาดนี่ได้นี่บ่ธรรมดาครับก็ถือว่า โอ้ยขายดีเติบ สมควรแล้วไปเนาะ
เทไปซะ
มาแล้วบีบปุ๊บยกมาปั๊บ
นี่จ้ะข้าวปุ้นฮ้อน ตำดอมแดงจังซี่เลยพี่น้องแซ่บจ้ะ
เออ คือฮอดลูกสาวยาวๆเลยอะติ
รสชาติพอดี แม่น
โอ้ยข้าวปุ้นฮ้อนได้ใส่หยังบ่ล่ะคือกินแบบสดๆเลยเหรอ
จังเดี๋ยวข้อยก็กินเลยล่ะ
สาวตรงสายตรงเลยติแม่ตัวโอ้ยฮ้อนก็ยังกินหลายก็ใส่ชูรสน้ำปลาตัวสิแม่นเนาะ
แม่น
เดี๋ยว เครื่องปรุง
<laughs>
เป็นได้แม่น้องไผ
แซ่บจ้ะของมักอยู่แล้ว
อันหยังก็แจวินแจเวียนดีๆครับแม่นบ่ตำดองแดงนี่เนาะ
ผักมันก็
ลงมา นั่นสิส่วงหลายเติบอยู่ดอก มีผักมาเสริมพร้อม
อันนี้ผั
มีผักกัน
กแก้ม
มีผักพร้อมนี่แม่ตู้ผักนั่นแหน่ผักนี้แหน่เนาะแต่ว่าผักหยังแล้วมัน ตุ่มจิ โอ้ผักกันจองผักบุ้งใส่กัน เปลี่ยนโต๊ะเพราะว่าแดดไล่จักหน่อย
มันฮ้อนจ้ะ มันมีน้ำยาให้นำจ้ะ
มักแบบ
ปกติแม่น้องไผสิ กินอยู่พุ่นอันเพิ่นสิลวกข้าวปุ้นกับผักใส่กันแล้วก็ปรุงแจ่ว
เอาแก้วน้ำปลาแดกปลาร้าใส่พร้อมเลย
แต่ว่านี่เพิ่นมีน้ำยาให้พร้อมอันนี้น้ำยาป่าจ้ะ แล้วก็ลวกผักให้ต่างหาก
จานจักบาทเนาะ ประมาณ30-40บ่
30จ้ะ
โอ้30 โอ้ย
30จ้ะ
โอ้ยพอกินอยู่กันเนาะถือว่าถูกอยู่ครับนี่
ได้ แม่นจ้ะ
หาเที่ยวลงมาจากสกายวอล์กละล่าเมื่อยๆเดี๋ยวมาวาบปันน่ะ
บ่แพงพี่น้อง แซ่บจ้ะ
แม่นเอากินไป
มาฮอดก็ต้องกินล่ะเนาะ
โถแม่เพิ่นกินแล้วเด้อครับโถแม่เพิ่นมากินแล้วพุ่นนะ
อ๋อ ย่าเพิ่นอิ่มแล้วจ้ะเอิ้นมาก็บ่ยอมมานั่งท่าอยู่พู้น
กินแล้วว่าซั่นเอ้า
บังคับบ่ได้จ้ะผู้เฒ่า <laughs>
<laughs> อิ่มแล้วบ่อยากมาเด้คือเฮาล่ะ อิ่มแล้วบ่อยากกินอีกเด้
เอาไปรุ่น
ซิมดอกแดงลองเบิ่งดูซั่นเด้อ เพราะว่าตั้งแต่ได้ยินแต่แม่น้องไผเว้าครับ
ซิมเบิ่งคันสิคิดฮอดเชียงคานล่ะเนาะ
อืม
380 โลบัดสิชวนกันมาอีกเด้ ติดใจดองแดง
อืม
ผู้ใดมาเชียงคานบ่ได้กินตำดองแดงถือว่ามาบ่ฮอดเด้อพี่น้อง
จะหอม หอมดีนะครับสดดีพี่น้อง แต่ว่าผ่านครับ มาเด้อมาเด้อ FC สมองสุบอนครับ มาแก่มันยังสวงมันวิ่นโอ้ยขึ้นไปเทิงปุ่นไว้หน้าไว้หลังอยู่
ใส่น้ำร้อนให้เนี่ย
อือฮึ
ใส่หยังอีกเหนียว
โอ้ตั้งกระตองนะ
มันมีลวกผักให้พร้อมเนาะไปรุ่นเนาะ กินลวกผักก็ได้กิน
โอ้แซ่บครับ
ถูกใจทั้งผู้เฒ่าผู้หนุ่มเพราะว่าลวกผักเป็นลวกผักให้นำ
ตำนี้เวลา กินลงไปแล้วมันสิมีถั่ว หอมถั่วพร้อม อือฮึ ทั้งร่องหนึ่ง
ไปใส่น้ำยาก่อนเถอะ
อือ
เอา
ประมาณนี้เส้น
ตีเอาน้ำตำดองแดงเลยแม่นบ่
แบบสดๆนี่
มีรุ่นละมักแบบนี้ล่ะจ้ะ
กินในสไตล์บ้านเฮานี่ล่ะ
แซ่บบ่ลุงรุ่น
แซ่บ อันนี้ก็แซ่บเนาะนี่เนาะ โอเคเลย แต่ว่านี่ท่านได้ซีมึงอยู่ มันฮ้อน ได้เป่าเอา
เพิ่นบีบใหม่ๆเนาะข้าวปุ้น ข้าวปุ้นฮ้อนเพิ่นเอิ้น
ข้าวปุ้นสด
เส้นเหนียวนุ่มดีดีครับจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาเด้อ ที่ติดตามขอให้อยู่ดีมีแรงครับ เที่ยงนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีเด้อจ้า